ของเฮาเว้ย
แม่น
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาแซ่บนัวนำกันเด้อ
เอาจนเบิด
ซื้อมาให้สร้างกิน
ให้สร้างบ่
ฮะ โดย
ตีนบ่
เออเอาตีนเนี่ยหาหกก็ได้
เออ
ตีนเท่าไหร่
ตีนละพัน
เออหกก็เอานี่ก็เอาแต่ตีนดีกว่า
สามสี่ห้าหกเอาเท่าไหร่
เอาแปด
เจ็ดแปดอ่ะตื่มให้สอง
โอ้ขอบใจหลายมีเติมอีกพี่น้อย
นี่
ค่าเสียหาย
สิบห้าอันนี้แปดเลยเนาะ
เท่าสาม
สองสามพัน
กลับไปแล้วพี่น้องมันเมื่อหนทางก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็เมื่อวานนี้มันแดดเนาะฝนบ่ตกไปใช่นั่งหอนเฮือนแล้วพี่น้องอ่ะแต่งปลาเขาไอ้โซนั่งแต่งปลาเขาพี่น้องอืมแล้วแหละพี่น้องนั่งแต่งเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมป่นบ่นะ ป่นปลาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ สุสานกินนะพี่น้อง ไก่กับสิกินน้ำแหละจะแสบเลย จะแสบตานัว
ลวกผัก กินกับป่น แล้วแล้วอันนี้
ไปกินข้าวแล้วเราแต่งเรียบร้อยแล้ว
เราเรื่องเขาลงน้ำเราอิ่มแล้วกินแต่น้อยแต่ใหญ่เราอยาก
กินตัวน้อยกินข้าวฉันบ่กินเคยกินเราอ่ะ
มันสิบ่เคยกินข้าวเฮ้ย สิบ่ได้หน้าได้ล้างยังเรียกบ่ได้นั่นบ่เริ่มเที่ยวกินแต่แต่ข้าวอุ้ย
ไงแล้ว โอ้ยฉันเราเนี่ยไปไปเขาอยากเอาหิวข้าวแล้วเว้ย
ใหญ่พอแห้งใหญ่พอแห้ง
กินทำไมเว้ย เราอ่ะกิน
ก็อายหมู่นะกว่า
กินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่พ่อ แม่นสิบ่เคยกินเราอ่ะ
อืม ตายห่าแล้ว
มาเปรียวมั้ย
อ๋อมันคนมันก็บ่ได้เรียกเบิ่ง
มันลงไปเรียกของเจ้าซ้ำ
คือเขามีตีนเลยเนาะ
อืมไปรีบ
ตายพี่เบิร์ดบัดนี้ คือเขาก็มีตีนมีมือไปเอง
ไปเฉย
ห้องน้ำอยู่กวกกวกกวก
พี่ผู้เจ้าพี่ผู้เจ้าก็ไปรีบๆโอ้ยอย่าเจ้าห้องได้ว่ากันแนวนี้
มามามา
ห้องติมเขานะ
อืม
เออ
แล้วรีบๆ
ใช่ไหม ทางไหนเบิร์ดเลย
โอ้ยนี่มีไผมีสองคนนั่นก็สิห้องหลายคนก็แต่
อันนั้นได้สะ ลุงเมฆกับอันไอเบลเนี่ย
โอ้ยเพิ่นบ่นักข่าวนางงามปานใดเพิ่น
เพิ่นบ่กินเพิ่นบ่นักเขานะแต่เวียกเพิ่นว่า
นักแต่เวียกเพิ่น
กินสิเฮาผู้นักเขานี่
มานะแม่ เอออันนี้ก็บ่นักข่าวคือกัน
เออ เดี๋ยวเอาแหละเลยนะ
มานะแม่พ่อเฒ่า
เอาจุจีแล้ว
อย่าว่าได้บ่นักข่าวอีกอันนี้บ่นักข่าวนี่ของก็มักเราได้
เด้อพี่น้อง กินข้าว อืมเป็นตะแซ่บ
ไฟ
เป็นแนวแซ่บๆซื้อมากิน
นี่กี่ไฟ
มาตะมงมา
มาประทันที่เราได้ปัจจัยงามๆผมมาก่อนมาท่านได้กินทั่วอ้าว อ๋อเห็นไหมนะบ่ท่านจะเปลี่ยนแล้วท่านบ่เห็นเลย
โอ้ยกินน้ำขาวน้ำสางพี่น้องไอ้แบบนี้
พี่น้องกัน
เอิ้นกินแลนเขาเอิ้นเว้าแลนนี้
แม่งคันเอิ้นว่าให้พาไป บ่ทันหมู่
เผากินเผาตุ้ยเผาพี่
ตอนนั้นเขาว่าเบิดแต่แล้ว
แม่บอกจี
เอากินเท่านี้บ่
กินได้ไปเกินกินได้พาน้องไปเรียนวัดเด้อ เบิ่งได้อย่าไปเหนียวไปวัดได้บาท ไปหลังมะม่วงเป็นนักก่อนเลย
คือแต่ยังน้อยนั่น ใหญ่เขาตัวได้ไปเหี่ยวเลยในวัดนะ อันนี้ก็ คุดคุ้มกับหอยคุด
อืม
ตะลุกตาโกน
อย่างกัน
สี่ถาดยังบ่ได้
โอ้ย ยะมาสั่นแล้ว
สี่ถาดกันมือคุดมือขาดไป
เออ
เข้าให้ชูให้ไปครับ มันชอบเนาะ
แม่เนี่ยว่าเจอผู้เฒ่าตัวเนาะ
เขาว่าถือได้ ถืออยู่ได้แนวถือ โอ้โหยายจะไปใจดีปานนี้
อิ่มไปใช่เหรอ
อืม ใจร้ายได้บืนมาอีกเนาะเฮา
อืม
เอามามามาสองคน
ถือใจลุงเหรอ
อืม
น้องเคยเห็นเนี่ยถือใจลุงแหละ
โอ้โห
คือคอยอิ่มเลยแล้วคอย
มาขอเอากินเหรอ
คือคอยอิ่มเลยแล้วคอยบอกกินต่อแล้วคอย
เข้ามาได้ภาษาเข้ามาได้
คำนั้นเสี่ยวพยายามเสี่ยวบ่ เอาแกงห้อยมาให้บัด ไม่กินห้อยบ่มี เสี่ยวงูไปหาทางนี้ย่อไปเขาไปเมียนไปเลย
โยอิ่มแล้วเฮ้ย
ยังบ่ทันกินข้าวบ่ค่ำซะบ่ ไปหาไม้กิมห้อยมาทางนี้ย่อไปเขาไปเมียน โอ้ย
อิ่มมาเด้อเดี๋ยวไว้ให้ยัง
มันอิ่มเนาะ
โอ้อิ่มมายังอยู่ในปลาไว้
สายคนหนึ่งพี่น้องต้องถามหาเด้อ
อืม โตแล้ว
เป็นนักแต่เบี้ย
ของหลาเด้อ
เดี๋ยวมาไปแล้วก็เห็นอุ้มปุ้มตึ้ม อุ้มตึ้มขึ้นเพื่อนป่ะ หมอเราก็นักแต่เบี้ยคือกัน
อืม เขาว่านักก็ได้
หมอนักแต่เบี้ยหมอเราหมอหน่อย ยิงกันบุบบับบุบบับแล้วหมอเห็น หมสนใจโลกภายนอกเลยหมอเห็น
จำมาก็โทรศัพท์จับยิงกันเลยเลย
อืม
เจ้าปานผู้นึงรอรอโทรศัพท์เป็นยิงผู้เจ้าอยู่ถอย
ดำดำอยู่
อืม เอาบันไดเจ้าเอลเจิงเอลชงเอลเนิน
ผู้เจ้านะ
อืม บ่ชงมันได้ถือปืน
เขาตำยัง
เนี่ย
อันนี้
เอา
ตำดม
เรื่องบอก
อืม
กินจนสิเบิดยังบ่จัก
เอาให้เราลงเฟซ เราเลยสั่งแล้วบอก
ยังบ่จักว่าตำหยัง
มันมีแนวตำเลยเนี่ย ตำได้หมูกินหมดอ่ะ
เออแต่อยากให้มัน work เราต้องประดิษฐ์เมนูกันเอง
ผลิตมันบ่ปื้มไม่ได้ โอ้ยหอยตำทั้งเปลือก
บ่บ่ปลื้มตำทั้งจานโลดข้อยเห็นในเพจข้อย
หมกหุ่ง
ตำบักหุ่งใส่จาน
หมกหุ่งบ่ต้องลอกกาบเจาะเจาะตำโลด
เพจเจ้ามันคือสิบ่มีเพจข้อยมีตำบักหุ่งใส่จานมึงเอ๋ย
กับมันสิเปลี่ยน
มุนมีปุ้ย
มุนอุ้ยปุ้ย
เห็นอยู่แต่ก่อนพุ่นน่ะเดี๋ยวนี้บ่มีพอเห็นอยู่แล้ว
หักจานลงไปบ่
เออ
หมอบ่ได้หักเลย
ตำบักหุ่งใส่จาน
จานจานแบบนี้ใช่ปะ
หมอ หมอว่างจานอย่างนี้หมอตำลงเลยแต่ปากกกน่ะ
อืม
ตำบักหุ่งใส่จานเลย
อืม
มันสิเหลือตีบ่
อืม
มันเห็ดแหวกมันเห็ดแหวกแนวแต่ว่า
อืม
อายขอบอกไง
อ้าว
เดี๋ยวไปได้ไหมเดี๋ยวเราไม่ได้กินกับกิน
น้ำในส่วนมันต้องแตะวันนี้แหละ
อืมแทนที่เราได้จัง
น้ำเตรียมก่อนนะเอาไปได้
บอกเกรงใจแล้ว
ข่อยมากร้ายลุงอ้อยเอ้ยมามืออื่นมาพร้อมรถเนี่ยเราจะยุดบริยุทธ์บริยุทธ์ดอกอะไรมืออื่นนะ
มันกันได้ป่ะ
โอ้ยมืออื่นเราจะยุดบริยุทธ์แล้วกันนะเนี่ย
อืม
ไปต้องกันได้แล้ว
เบิ่งมือเขามันบ่
อืม
กินกาแฟเลย
เออ
ลุงอ้อยเรากินกาแฟผมมีเรามากินอยู่เพื่อนพวกนั้นเราไม่ได้กินข้าวเช้า
อืมว่ามากับเขามาหนังว่าแล้วเช้า
อืม
มาหนังจากแหละเช็คเอ็นหกโมงมั้งหกโมงไปของเรามา
นอนนะ
หกโมงไปเจ็ดโมงอ่ะเกือบเจ็ดโมงอ่ะ
มันเป็นอะไรเนาะ
หกโมง
เป็นคนนอนหา
หกโมงเขาเราอยู่ไอ้พวก
พยายามดีป่ะ
อืม
อืมแล้วอย่ามาซิ่วอ่ะ
อยากไปซื้อของเข่งของเขาได้ไปหอไปดู
อืม
ของเขาได้ไปซื้อของเข่งรูปเป็นไง
กุ้งก็บ่ได้เลย
ได้อยู่กับอะไรกุ้งมาลงมันหนาว
อืม
ให้มันหนาวสักหน่อย
อืม
จำจะกินเรากุ้งปีนึง
แมลงเมื่อบ่ได้ไปแวะทำ
อะไร
ชื่อปานกู
ตามปลานะ
อืม
เขาขายอยู่ข้างนอก
เป็นนั่นหนึ่ง เจ้าของมันไม่การงานบริหารอยู่หากิน เมื่อก็เมื่อย สิจับเอาไก่อะ ไก่ไปขึ้นปลายกอกพวกไปนอนเป็นลำลามอยู่เทิง อันเป็นใหญ่
ของฮะ
บ่ทุนสิยิง ยันละติเจ้าน่ะยิงก็ยันปติ
เอาเชือก
ยันเพิ่นว่ากินบ่แซ่บ
เอาเชือกเห็ดใส่ไม้อะ อืม กองก้อนแล้ว พวกกระวน ข่อยบ่ยิ่งนะครับ อยู่สูงอยู่ต่ำข่อยก็บ่ยิ่ง
ยัง
ไป
อืม
เราว่าคาร่ำเรือบทยิงบ่นั่นบ่จ้าสิไปยิงมัน
ถ้าเอาบ่ได้ขึ้นเอาบ่ได้เลยนะมันสูงแน่นอนเออ จำเป็นแหล้ว
อ่าไปยิง ไปตื่นแล้ว แตกแล้วแหละ
อืม
ผู้สาวเพิ่นว่าบ่แปลบ่คืน
พอเฒ่าพอเฒ่าไปนั่งโรงเรียนน่ะ
เออ ยิงไก่นะ อืม
พอเฒ่าไปนั่งโรงเรียนน่ะ เราบ่ให้กินไก่ในคอกนะเลี้ยงไก่บ่ให้กินไก่อยากกินไปซื้อเอามา
อยู่
อืม
ไก่แล้วร้ายไก่มันร้อยสองร้อยกูแต่ตัวน้อยอ่ะ
เรียกมันไม่คล้ายบ่
ไปสอบใหม่เธอเนี่ยเราเนาะ
อืม
เราไปซื้อไม้มาใหม่แล้วมา มาสู่กิน
น้องเหมือนกันเนาะ
ค่อยก็
น้อง มันไปกินได้ไก่ในคอก